ว่ามามีเรื่องอะไร ว่ามา
บอกหลวงพ่อว่าหนูเป็นยังไงมั่งอาการอ่ะ
ว่าอาการมันจะสั่นแล้วเวลานั่งกรรมฐานแล้วมันจะสั่น
สั่นตั้งแต่เมื่อไหร่เคยสั่นที่บ้านหรือเปล่า
เออคือสั่นตอนป้านั่งกรรมฐานไหว้ผ้ามันจะสั่นอย่างเดียวค่ะ ถ้าอยู่มาหลายเนี่ยมันไม่สั่น
ที่เธออยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
เกียงใหม่พุ่นค่ะ
เธอเป็นคนเชียงใหม่เหรอ
อยู่เวลิมพุ่นเจ้ามาคนเดียว เราก็คิดถึงหลวง
อยู่แม่ริมอยู่แม่ริมอยู่เชียงใหม่เจ้าค่ะ
เพิ่งมาได้กี่วัน
มาเมื่อวานเลยค่ะ
มาเมื่อวานใช่ไหม
ถ้าเอา
แล้วมาแก้เรื่องหน่อย
มาเรื่อง
เอาผ้าออก เอาผ้าออก
จ้ะ
เอาผ้าออกเอาผ้าออก
มาแก้เรื่องอะไร
เจ้าใครเจ้าจะบวชให้เพื่อนมันสั่นค่ะมันสั่น
ไม่มันบวชให้ใคร
บวชคือ
ยังไม่ได้สื่อเจ้าค่ะ
ยังไม่ได้สึกค่ะ
ยังไม่ได้สื่อ
ไม่สื่อมีเรื่องเด็กหรือเปล่า
เด็กแต่ก่อนเคยมาทำฮื้อละค่ะมา3 ปีละ
เขาเคยทำไปแล้วเหรอ
เออเนี่ยนำเปิ้นมาทำฮื้อละค่ะวันนั้น
แล้วกลับมาแล้วดีขึ้นหรือเปล่า
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นจ้าหน้าไม่เป็นไรเลยอยู่หลังจากนั้นมาอะไรปีกว่าเนาะไปบวชที่วัดลำเปิงวัดลำเปิงเชียงใหม่เออ
วัดลำเปิงลำเปิง
ลำเปิงแล้วก็มันก็เลยสั่นมากค่ะ
ผ่านมากี่ปีแล้ว
สั่นมาปีกว่าแล้วก็หาเกือบ2 ปีแล้วเนี่ยเพราะว่าเหมือนมีเงินเอามาติดปีแล้ว
อยู่เหตุอะไรเป็นถึงสั่นน่ะ
มันสั่นถ้านั่งกรรมฐานนะเจ้ามันจะสั่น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 ควบคุมไม่ได้เลยค่ะ
ควบคุมไม่ได้เลย
เออ
มันมีดวงวิญญาณอะไรเข้าไปอยู่ในตัว
เออไม่รู้
มีไม่มี
ถ้าจะมีอยู่หูนะ
มีแบบไหนอ่ะ
มาเข้ามันก็คือจะสั่น
มันเคยเข้าแล้วพูดหรือเปล่า
ไม่เคยเข้าค่ะ ถ้าก่อนมันเคยล้วนของเนาะของได้เอาออกวันนั้นมาทำ3 ปีแล้ว2 ปีกว่าเนาะ
ใครออกให้
เออมันเป็นตั้งหมู่เป็นหมอตั้งเมืองไทยใหญ่คุณจะออกคือตั้งรักษาคุณออกคือ
หมอ เหรอ
ก็จะมาสื่อที่เหล็กแท่งเด็กเจ้าแนะนำเด็กอ่ะนั่นเด็กเจ้าก็ย่าคือเพื่อนแล้วเนาะ แล้วก็เปิ้นมาถามที่เทวราว่ามีของก็ไม่มีแล้ว
อ่า
ไม่มีของแล้วอ่ะเจ้าก็มาบวช17 วัน18 วันเจ้าก็กลับไปเลย2
อืมอืมอืม
ปีกว่าเนาะก็เลยจะไปนั่งกรรมฐาน นั่งกรรมฐาน15 วัน
อืม
แล้วมันสั่นค่ะ
เหรอ
เออมันควบคุมไม่ได้เลยค่ะคนหลายที่ไหนมัน เวลานั่งกรรมฐานเนี่ยไหวผ้าแล้วมันจะสั่น
แล้วนี่ยังสั่นอยู่ป่ะตอนเนี้ย
สั่นมาสั่นค่ะเมื่อเดียวนี่ถ้านั่งกรรมฐานนะถ้านั่งนั่งนิ่งๆอีจะสั่นเลยค่ะ
ตอนนี้ไม่สั่นเลย เหรอ
ถ้าอยู่เฉยๆไม่สั่นถ้าไหว้ผ้าสวดมนต์กันอย่างมันจะสั่นเลยค่ะ
แล้วนั่งกำหนดอะไรนั่งกำหนดแบบไหน
ปองหนอยุบหนอโดยลมเข้าลมออกเลยค่ะ
ไม่
อ๋อ
เอามือแปะท้องเด้ มือแนบท้องนี่เด้
มือแนบท้อง
อ๋อเนี่ยพี่เนาะ
แล้วก็ลองหลับตาดูเด้
มาทำเหมือนหลวงพ่อ
ว่ามันพองหรือเปล่า ไม่ต้องไปทำให้มันหายใจหายใจให้เป็นธรรมชาติ ลองจับอาการเดี๋ยวมันพองหรือเปล่า แล้วมันยุบหรือเปล่า ทำไปเรื่อยๆลองทำดูดิแล้วสั่นหรือเปล่า
อ๋อ มันใครสั่นนั่นน่ะ
ไม่สั่น
มันจะสั่นเนาะค่ะมันอยากสั่นนั่นน่ะ
ให้มันสั่นเลย
อ๋อ
จะสั่นให้สั่นแม่นั่ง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 
อย่าไปเอาสนใจเพียงแค่ท้องพองท้องยุบอย่างเดียว
ขัดสมาธิก็ได้
ไม่ต้องหายใจปล่อยให้มันธรรมชาติ เอาใจจดจ่อที่มือกับท้อง ดูว่ามันพองหรือเปล่า ดูว่ามันยุบหรือเปล่า ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับการหายใจ เอาสติจับไว้ที่ท้อง ว่ามา มาเลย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  ออกมาเลย สั่น เป็นใคร เข้าไปจับได้ นั่งขัดสมาธิเด้
นั่งขัดสมาธิหันหน้าไปทางนี้นั่งนี่แหละนั่งขัดสมาธิ
มันเป็นใครเป็นวิญญาณใคร
ขยับ
มันเป็น
เป็นใครบอกมา
เดี๋ยวหลวงพ่อพูดเอง มันเป็นใคร ผู้หญิงผู้ชาย ว่ามา สันต้องการอะไรจากเขา เป็นเทพเป็นเทวดาหรือเปล่า เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย เป็นดีเป็นร้าย บอกก่อน อย่าเพิ่งสั่น หยุดก่อน เป็นดีเป็นร้าย ดีไม่ดี เราสั่นนี้ไปรู้เรื่องได้ไงบอกมาต้องการอะไร เป็นเทวดาใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ เทวดาหรือเปล่า ไม่ตอบอีก ไม่ตอบไม่ให้อยู่นะ ไม่ตอบไล่ออกไปเลย ตอบมา มาจักอะไรกัน เป็นผีใช่ไหม ฮะ ผีหรือเปล่า ผีกินไส้กินพุงหรือเปล่า ฮะ หรือเป็นเทวดา ท่าทางจะ แยกประเภทไม่ออก เอาถอดถุงเท้ามันเด้ เอาขามาทั้งสองข้าง
ว่างเลย ไอจี้
เอานิ้วมา
สั้นเขาไหม
นั่งให้นั่งท่านะให้ดูเด้
นั่งชันเข่า
นั่งท่านี้เด้
กอดเข่า
เคยไปรู้ที่เป็นเมืองเจ้าพุ่นเขาว่าเป็นป่อว่ะเนี่ย
พ่อเธอเหรอ
เลยยินที่เมืองเจ้าพุ่นบอกมานะรักษาพุ่นบอกมาแต่หลายปีแล้ว
เรียกพ่อมึงมาเลยพ่อมึงชื่ออะไร
ปอลิง
ปอลีเหรอ
เจ็บมากชื่อปอลิงค่ะ
อลิง
ออนี
อลิงอลิง
อลิงอลิง
อลิง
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 ค่ะ
อลิง มาเลยอลิง อลิงเว้ยมาเลย อย่าหนีอลิง
จับเท้าจับเท้าจับเท้า
เอาอะไรบอกมาเขาจะทำบุญให้เอาเปล่าอลิง
แล้วก็เคยไปนั่งกรรมฐานแล้วก็มันเดี๋ยวมี
มันพูดไม่รู้เรื่องเขาอยากจะ เอาอะไรให้เขาบอกมาอลิงเฮ้ย มาเร็ว ลูกเขาจะปฏิบัติธรรมแล้วไปสั่นอยู่ได้
เคยไปนั่งกรรมฐานเดี๋ยวมีชี้
เหมือนมีอะไรนะ
มันเขาจะเปลี่ยน มันเขาจะเปลี่ยนไหมคะ
เดี๋ยวก็รักษาให้อย่าเพิ่งบ่น วางดีๆเด้ เหยียบลงมาที่พื้นออลิงมาเลยออลิงเอ้ยออลิงเอ้ย อ้าวออลิงมีผีในตัวออลิงนี่หรือเปล่า ขอเอง มาเอาบุญ หายออกจากตัวลูกนะ ออกไม่ออก ห้ามสั่นนะเว้ย สั่นแล้ว นั่งธรรมะนั่งสมาธิไม่ได้นะ เดี๋ยวไม่มีบุญออลิง แล้วเธอมาบวชให้ใครวะเนี่ย
เป็น คนที่สั่นเลยค่ะ
สั่นนะป่ะ
เมื่อเดียวนี้ไม่สั่นเนาะ
ก็บวชให้ออลิงเด้
เจ้า
ตามนี้ตั้งใจมาบวชกี่วัน
ถึงวันที่3ค่ะ
วันที่3
วันที่13
ถึงวันที่13
13นี้นะออลิง ให้หายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมานสงสัยออลิงมันก่อนตายมันสั่นหรือเปล่าวะ
เขาโดนของไอ้ตายค่ะ
โดนของตายเหรอ
อืม
ไอ้ผีอยู่ในตัวออลิงมาเลยมาเลยไอ้หมอผีด้วยไอ้หมอผีมาแน่ หมอผีมา ไอ้ผีอยู่ในตัวออลิงด้วย ไปเบียดเบียนเขา ให้มัน เดี๋ยวมัน หายสั่นเดี๋ยวมีดแทงคอนะ อ้าว ไอ้หมอผีไอ้ผีออกจากไอ้ออลิงได้แล้ว ออลิง ให้สงบเสงี่ยมลูกจะบวชแล้ว เอาบุญเอากุศลห้ามสั่นเด็กนะเข้าใจเปล่า เข้าใจเปล่า ไม่ตอบไม่ตอบ ไม่ตอบตาย เอ้ยไอ้หมอผีเอาผีก็ออกไปได้เลย ไม่ใช่ที่ที่จะมาอยู่เขามาตั้งใจมาบวชแล้ว เขาจะบำเพ็ญเพียรแล้วไปขัดขวางเขาอย่างสันอีกตกลงใช่ไหม ตกลงเปล่าโอเคตามนี้เอาบุญไป พรุ่งนี้เอาอาหารให้หนึ่งที่ตามนี้ หายแล้ว ไอ้อลิงมันโดนของเหรอใครไปทำมันวะ
จ้า มันเป็นพี่น้องกันค่ะอยากไล่นาอยากไล่สวน
อยากได้สวนเหรอ
ที่ดินแล้วก็เขา มาแปลงตายไปไล่33 ปีแล้วค่ะ
แล้วได้ไปป่ะ
คือคนที่มาแปลงก็เขาไล่ที่สวนไว้หน้ามาได้ค่ะเขาอยากไล่ของเจ้าเขานี่ของพ่อเพิ่นนี่
ก็พ่อเธอให้เขาไปป่ะ
ไม่ให้ไม่ให้ค่ะไม่ให้
ไม่เสียใช่ไหม ก็เลยโดนของตาย
ล้วนของตายค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเป็นของพ่อมันเป็นของ
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายายค่ะ
เขาแบ่งกันแล้วแต่ไอ้นั่นมันอยากจะได้ของพ่อเธอ
อยากไล่พี่ๆเนี่ยเจ้า
เหรอมันเลย
อิจฉา
มาเลยพี่สาวเป็นผู้หญิงเหรอ
เป็นไม่ยิงนะผู้ชายอ่ะเขาเนี่ยสามคนสี่คนก่อน
เป็นสามพี่น้องเหรอ
เจ้าไม่เป็นคนอื่นด้วยค่ะคนในหมู่บ้าน
คนเดี๋ยวนี้เขาฆ่ากันเองเขาไม่ต้องให้คนอื่นฆ่า
อ๋อ
พี่น้องต้องฆ่ากันเองก็
เออใช่ค่ะ
มันง่ายหน่อยเข้าใจป่ะ
จ้าขอบคุณค่ะหลวงพ่อเจ้าก็เตือนหาหลวงพ่อเหมือนนะเนาะตั้งแต่เลยมา
ใคร
หาหลวงพ่อเขาดีจ้าเนาะ
เธอเหรอเธอมา3
ถึงจ้า
ปีแล้วเหรอ
เจ้ามา3 ปีเมื่อคนหลายๆเจ้ามานอนปุ่น
เขามานอนพื้นนอนข้างถนนเหรอ
บัดเตี้ย จ้า จ้า
ดีแล้ว
จ้านั่นไม่สื่อคือเหล็กลีแล้วค่ะเหล็กก็ไปแล้วก็เนาะ
ชีวิตก็ดี ไปแล้ว
เป็นไรเนาะ
ตอนนี้พ่อมันก็จะได้ไปเอาบุญไปด้วย
แล้วกอด ค่ะอันนี้จะเลยเนี่ยคือพอเอาอย่างพ่องค่ะเอาอะไรพ่อง
เดี๋ยวเทวดาเข้ามาบอกอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าบวชไปก่อน
อ๋ออ๋อค่ะ
เทวดาทำงานนะว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
เทวดาทำงาน
ถ้าสื่อเนี่ยแต่ว่าเจ้านายคือหยุด15 วันไงค่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาคือหยุดเจ้าคนเนี่ยการเป็นแม่ว่าน
15 วัน
เออ15 วันจะมาตั้งแต่ตะวาวันชื้นละ
เธอพาใครมา
มาคนเดียว
เขาก็จะอยู่15 วันใช่ไหมล่ะ
อยู่แท่ง10
ถึงวันที่ 13
ถึงวันที่ 13 13
ถึงวันที่ 13
อยู่ไปก่อนอยู่ให้ออลิงไปก่อน
จ้า
ตามนี้
เอากับข้าวเขา
ที่ผม
กับข้าวก็แล้วแต่จัดหาอาหารให้เขากินหน่อยพ่อมันอยากกินอะไรก็ไม่รู้มีให้มันกินนะป่ะ
เจ้า เจ้า
เข้าใจป่ะ
เจ้าเอาไปทอดได้ยัง
ดีละ
จับผมให้หน่อย
มา <laughs> ผีออกแล้ว
พี่ว่าไข่พวกมันน้อยนะจะฉุน
โอ้ขึ้นหน่อย
เอาพานถวายหน่อย
จับผม
ไปไกลมา จับผมมันเด้ เอาออลิงเอ้ยมาเอาบุญเอากุศลด้วยจับให้มันตีดีให้มันล่วง
ยกขึ้นยกขึ้น
ออลิงเอ้ย ลูกมาทดแทนบุญคุณแล้วหมดเวรหมดกรรมแล้วออลิงอ้าวเอาขึ้นไปอีกหน่อยนึง
เอาตัวใหม่เอาผม มันใหม่
โอ้ยมาละ
มันมา
เยอะๆหน่อยก็ได้ อ้าวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าบิดามารดาครูบาอาจารย์เทวดาทั้งหลาย มาเอาบุญเอากุศลด้วยอ้าวออลิงเอ้ยเอาบุญได้แล้ว สาธุ ไม่ได้
ถ้ามันสั่นก็ปล่อยมันสั่นได้เนาะถ้าเขานั่งอ่ะนั่งก็อะไร
นั่งได้แล้ว
สั่น ปล่อยมันได้เนาะ
นั่งเดนั่งเดนั่งจับดูเดมันสั่นอีกจะฟาดหัวมัน ทำใจมันสบายสบาย จับดูท้องพอง พูดในใจว่าพองหนอ ท้องยุบก็พูดในใจว่ายุบหนอไม่ต้องไปสนใจอย่างอื่นไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งสิ้น ทำตัวให้สบาย ผีที่อยู่ในตัวอลิง เอาบุญเอากุศลไปด้วยแล้วออกไปเลยไม่ต้องมาค้างคาอยู่ในตัวเขาอีก อย่ามาแฝงอย่ามารบกวน ทำใจให้สบายเบา ไม่ต้องไปวิตกกังวล ไม่ต้องหายใจแรงไม่ต้องหายใจไม่ต้องช่วยหายใจปล่อยเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องเกรงตัว ให้โล่งตั้งแต่ ไอ้นี่ยาวไปหน่อยนึง เอานี่ไปเป็น แบบอย่าง โอเคป่ะ
จ้ะมันไม่สั่นนะ
อันนี้อะไรนะ
นั่งด้วยแหมตั้มเหรอ
เอาแบบนี้เป็นตัวอย่างความยาว เรียบร้อยไปทำได้เอารูปไปหน่อยเด้อบอกว่า หลวงพ่อสั่งห้ามมาสั่นนะเว้ย ไปไหนแล้วลูกกู ไม่มี อันนี้ก็ได้ว่าสัจธรรมศรีวิไล ปิดตัวตามนี้
จ้ะขอบคุณค่ะหลวงพ่อ
เอาน้ำมนต์หน่อยก็ได้เอ้ย เอาวิญญาณเอ้ยหาย จาก เวทมนต์คาถา ให้เบาโล่งไอ้หมอผีเลิกกันได้แล้ว ออลิงเป็นอิสระแล้วลูกจะได้บวชให้ออลิงจะได้ไปเกิดพุทธังเบาธรรมังเบาทังกังเบา ไม่ได้
ท่านพ่อ